โลกใบนี้กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและคุณมีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนั้น ใน Arknights: Endfield Game Real-time 3D RPG ที่คอยเตรียมพลังเพื่อเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วม Beta Test รอบที่ 2 ในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ แต่นี่คือจุดที่น่าทึ่ง การทดสอบครั้งนี้จะเปิดให้เล่นบน PC และมือถือในเวลาเดียวกัน ใครที่อยากลองเป็นผู้บุกเบิกโลกใหม่ ก่อนใครรีบไปลงทะเบียนที่ https://survey.griffin.com s 307 f 02 139 4234 46 f 3 fdb 9 fa 69 e 3 a 1 ก่อนที่จะสิ้นสุดลง แต่นี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่มักพลาด การทดสอบครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการลองเล่นเกม แต่เป็นการเดินทางสู่โลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และอันตรายของ Talos 2 โลกที่คุณต้องสำรวจต่อสู้ และสร้างอนาคตใหม่ ให้กับมนุษยชาติ และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุด คุณจะต้องทำตัดสินใจที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง สรุปข้อมูลสำคัญการทดสอบ Beta Test รอบที่ 2 Test Overview ข้อมูลทั้งหมดจะถูกลบและเซิร์ฟเวอร์จะปิดตัวลง หลังจากการทดสอบสิ้นสุดลง ซึ่งหมายความว่าการเดินทางของคุณจะเริ่มต้นใหม่ในแต่ละครั้ง ระบบเติมเงินยังไม่เปิดให้ใช้งานตลอดช่วงเวลาทดสอบนี้ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีในการลองเล่นโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการจ่ายเงิน ช่วงเวลาและแพลตฟอร์ม ลงทะเบียนตั้งแต่ 31 ตุลาคม 2025 สิ้นสุดจะประกาศให้ทราบภายหลัง ทดสอบเริ่ม 28 พฤศจิกายน 2025 สิ้นสุดจะประกาศให้ทราบภายหลัง แพลตฟอร์ม Windows PC iOS Android วิธีตรวจสอบสิทธิการเข้าร่วมทดสอบ ตรวจสอบผ่านทางอีเมล ไปที่เว็บไซต์ทางการเลือกหน้า Beta Test 2 Check Access สำหรับผู้ที่ต้องการอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม และ FAQ สามารถเข้าชมที่ https://enfield.griffin.com/n-us/news/3859 คำถามที่น่าสนใจ การทดสอบครั้งนี้จะเปิดเผยความลับอะไรของ Talos 2 อีกเท่าไหร่ และคุณพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงโลกหรือไม่ Arknights: Endfield ไม่ใช่เพียงแค่เกมแต่เป็นโลกที่คุณต้องสำรวจและสร้างอนาคตใหม่ พร้อมทั้งต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติ ลงทะเบียนเลยที่ https://enfield.griffin.com/n-us และติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการ https://enfield.griffin.com/n-us/ X Twitter เศร้า https://x.com/enfield Facebook Fanpage https://www.facebook.com/arknightsenfield Discord https://discord.com/invite/enfield YouTube https://www.youtube.com/channel/ukopvbcg8c6kccb6hfw คำถามสุดท้าย คุณพร้อมที่จะเป็นผู้บุกเบิกโลกใหม่ หรือไม่ หรือคุณจะเลือกยืนเฝ้าดูจากข้างๆ อนาคตของ Talos 2 อยู่ในมือคุณ